สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับพบกับพี่อานะครับจากศูนย์ภาษาลีดนะครับวันนี้เราก็มีคำศัพท์นะฮะที่ น่าจะออกในข้อสอบ CU-TEP เนี่ยมาฝากน้องๆเช่นเคยนะครับ มันมีที่ที่หนึ่งนะครับที่เป็นที่น่าเที่ยวนะครับเขาเรียกว่าอัศจรรย์ของ เมืองเหนือก็ได้นะครับนี่ก็คือ เรียกว่า Midnight Sun นะครับ Midnight Sun หรือว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับตัวพี่เองเนี่ยมีความฝันอยากจะไปมากเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะไปเที่ยวก่อนตายนะฮะ <laughs> Midnight Sun เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนนะครับในประเทศที่อยู่เหนือมากๆเลยทางขั้วโลกเหนือ นะครับเวลาที่พระอาทิตย์ตกนะครับตอนเย็นเนี่ยคือมันจะค่อยๆลงมาใช่ไหมครับแต่ มันจะไม่ ลงไปเลยนะครับก็จะกลับขึ้นมานะครับในตอนกลางคืนนะก็จะส่องแสงสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทำให้ เกิดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Midnight Sun นะครับแล้วภาษาอังกฤษนะฮะคำนี้คำว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยก็เป็นศัพท์ที่ ออกอยู่บ่อยๆนะครับในข้อสอบ CU-TEP ครับคำนี้นะฮะก็คือคำว่า phenomenon นะครับปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับอันนี้ใช้ได้ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างเดียวนะฮะอาจจะเป็นที่มนุษย์ทำหรือว่า man made ก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับตะกี้นี้เราพูดถึงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับเราก็จะยกตัวอย่างได้ก็คือ Midnight sun is a natural phenomenon ก็คือ พระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับง่ายๆนะฮะ อ่ะมาดูคำศัพท์คำที่สองกันนะครับคำว่าประหลาดนะฮะเราอาจจะใช้คำว่า weird นะฮะเราอาจจะรู้จักคำนี้ weird หรือว่า strange นะฮะแปลว่าประหลาดแต่มันก็มีคำหนึ่งนะที่เขานิยมใช้มากเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าของภาษานะฮะคำนี้คำว่า peculiar นะครับแปลว่าแปลกประหลาดนะครับเราสามารถใช้คำนี้ได้ในประโยคเป็นคำ adjective นะครับยกตัวอย่างเช่น พัชชา is a peculiar woman who wear the same outfit every day นะครับหมายความว่าพัชชาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แปลกๆนะครับเพราะเธอเนี่ยสวมชุดนะฮะเสื้อผ้าเดิมๆตลอดทุกวันนะครับ outfit แปลว่าชุดนะฮะชุดแต่งกายประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะนั่นก็คือศัพท์ตัวที่สองนะครับต้องจำไว้นิดนึงนะครับอาจจะออกในข้อสอบตัวที่สามก็คือ mitigate นะครับ mitigate เนี่ยให้ความหมายว่าป้องกันหรือว่าทำให้ลดลงนะฮะ มายกตัวอย่างนะครับตัวอย่างนี้ก็เข้ากับสถานการณ์อีกเหมือนเดิมนะฮะ รัฐบาลพยายามที่จะบรรเทาว่าความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจให้กับผู้คนใช่ไหมก็เลยมีการแจกเงินคนละ ห้าพัน นะฮะ The government hopes the cash handout will mitigate financial hardship caused by the coronavirus outbreak. นะครับแปลว่ารัฐบาลเนี่ยหวังว่าเงินนะครับเงินสดที่แจกให้กับประชาชนนะครับโดยตรงเข้าบัญชีเนี่ยจะช่วยบรรเทานะครับภาวะเดือดร้อนทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดจากโรคโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า นะฮะนั่นก็คือคำศัพท์เล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับต้องฝึกท่องคำศัพท์เยอะๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ฟังได้ดีขึ้นนะครับอ่านได้เข้าใจมากขึ้นนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเตรียมสอบนะครับในการไปสอบนะครับรอบที่จะถึงเนี่ยก็คือวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยนะฮะก็พยายามเต็มที่เลยนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ